สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Thai Lemongrass ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราไม่ได้เจอกับทุกคนนานมาก เราก็เลยตัดสินใจว่าจะมาใช้เวลากับการถ่ายวิดีโอให้กับช่องของตัวเองนะคะ ก็วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำงานครบ หนึ่ง ปีเต็มที่เราทำงานที่มหาลัยออกซฟอร์ดนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังแชร์ให้ทุกคนฟังว่าในระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มเนี่ยค่ะ อันแรกเลยนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง แล้วก็อันที่สองก็คือเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำงานที่นี่ อันที่สามนะคะ เราจะมาบอกว่าตอนนี้เรายังร้องไห้อยู่อีกหรือเปล่านะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนๆเนาะ เราเคยถ่ายเกี่ยวกับการทำเอ่อการเริ่มทำงานที่มหาลัยออกฟอร์ด เริ่มตั้งแต่การสัมภาษณ์เลยเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาชมช่องเรานะคะ แล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ติดตามใหม่นะคะ ช่องเรานะคะจะก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับแชร์ประสบการณ์ การใช้ชีวิตที่อังกฤษที่มันมาจากชีวิตเราเองนะคะ อาจจะเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็แรงบันดาลใจให้ให้กับหลาย ๆ คนที่เข้าแวะเข้ามาชมช่องเรานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่องเราด้วยนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ ช่วงแรกมันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ เรารู้สึกว่าเราท้อมาก เราไม่อยากทำงานแล้ว ตอนที่เราแบบเริ่มงานอาทิตย์สองอาทิตย์แรก เนื่องจากว่าเรามีความกดดันในไม่ว่าในเรื่องของการเอ่อเข้าใจวัฒนธรรมในการทำงานในที่ทำงานที่มันเป็นมหาลัยนะคะ ที่มันเป็นแบบเออวิชาการ การสนทนาการใช้ภาษาก็ยากมาก เราเราตามเขาไม่ทัน เราเราไม่เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง มันมันเลยทำให้เกิดความกดดันนะคะ อันนี้ค่ะเราได้คุยไว้ในคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ทุกคนอยากถ้าใครอยากรู้รายละเอียดว่าเรารู้สึกกดดันแล้วก็ท้อขนาดไหนนะคะ ลองไปดูคลิปนี้นะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะที่แบบเราท้อมากๆใช่ไหมคะ เราก็เลยมานั่งคิดทบทวนกับตัวเองว่า เอ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะเราคิดว่าเราจะทำงานนี้ได้ไหม หรือจริง ๆ แล้วเรายังให้เวลากับตัวเองน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าไหนลองให้เวลาตัวเองดูซิ ลองใจเย็นๆก่อน ลองอย่าแบบกดดันตัวเองใช่ไหมคะ พอเวลาผ่านไป ห้า เดือนนะ เรามีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มจะลงตัว เรามีความมั่นใจมากขึ้น สามารถทำงานได้เองมากขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจในการทำงาน สามารถติดต่อสื่อสาร หรือว่าพูดคุยกับอาจารย์หรือกับเพื่อนร่วมงานได้แบบดีขึ้นมาก เพราะว่าเราเข้าใจว่าอันนั้นมันคืออะไร เออ research support เราต้องไปคุยกับใคร ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องช่วยเหลืออาจารย์ในเรื่องของ research allowance ก็คือเอ่องบประมาณในงานวิจัยของอาจารย์ใช่ไหมเราต้องไปคุยกับใครหรือเราต้องทำยังไง เราต้องให้ความช่วยเหลือเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเรียนรู้ไปทีละนิด แล้วก็ปรับตัวไปทีละนิด แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไป มันทำให้เราแบบดีขึ้นทุกคน แล้วก็เรามีความมั่นใจ เรามีความสุขมากขึ้นในการทำงาน หลังจาก ห้า เดือนแรกที่เรามีความมั่นใจใช่ไหมคะ เรื่องมันก็เกิดขึ้นอีกนะคะ เพราะว่า ช่วงทดลองงานของเรานะคะ หรือที่เขาเรียกว่า probation เนาะ probation ของเราใช้เวลา หก เดือนค่ะ หก เดือนก็คือทุกๆ สอง เดือนนะคะ เราจะต้องประเมิน แล้วก็จะต้องมี feedback ทุกๆ สอง เดือน เพื่อจะดูพัฒนาการในการทำงานว่าเราอะเอ่อ meet เอ่อ target หรือเปล่าที่เขาเซตไว้ให้เรานะคะ เรามี ห้า target เนาะ ก็อันนี้เราก็คุยกับทุกคนแล้วในคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูคลิปนี้นะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดว่าเราเสียใจแค่ไหน หรือว่าเรากลัวมากแค่ไหนนะคะ ของเราเรามีทั้งหมด สาม line managers นะคะ แล้วก็หนึ่งใน line manager ของเรามีความรู้สึกว่าเราควรจะถูกยืดเวลาประเมิน probation เนื่องจากว่าเรายังเรายังไม่มีความมั่นใจในการทำงานบางอย่าง แล้วเขาจะไม่ให้เราผ่านก่อน แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่ผ่าน probation เนี่ย หมายความว่า performance ของเรามันแย่มากใช่ไหมคะ แต่ว่าหัวหน้าสองคนเขาไม่ได้เห็นด้วยนะคะ เขาแบบว่าเออเขาเห็นว่าเราทำงานได้ แต่แค่เรายังไม่มีโอกาสแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เลยแบบว่าคุยกันสรุปเราก็ผ่านมาได้ทุกคน เราก็ผ่าน probation หก เดือนมาได้แบบว่าโชกโชนมาก อืม สิ่งที่เราเจออันต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่งบอกทุกคนว่าเรามี line manager สาม คนใช่ไหมคะ แล้วก็พอเราทำงานไปได้เกือบ หก เดือนทุกคน line manager สอง คนที่เราชอบมาก ลาออกทุกคน <laughs> คือมันแบบว่า เฮ้ย อะไรวะ คือแบบกูเพิ่งเข้ามา แล้วก็เวลาทำงานถูกคอกับใครอะ เราก็อยากทำงานกับคนนั้นไปนานๆใช่ไหมคะ แต่เขาก็แบบว่าไปมีงานอย่างอื่นทำ ไปทำที่ college อื่นที่เขาแบบคิดว่าเขาถูกใจมากกว่าใช่ไหม อันนั้นก็เป็นโอกาสของเขาเนาะที่จะแบบพัฒนาหรือเปลี่ยน เอ่อ ที่ทำงานนะคะ ก็หมายความว่ายังไงถ้า line manager หายไป ซึ่งหมายความว่ากำลังคนในในส่วนของทีมเราเนี่ยค่ะ ก็มีน้อยลง นั่นหมายความว่างานบางส่วนที่เป็นงานของ line manager ค่ะ เราต้อง support ด้วย คือแบบ ถึงตอนนั้นนะคะ เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันเริ่มตึงเหมือน เหมือนตอนเราเพิ่งเริ่มงานอีกแล้วอะ เพราะว่าหลายๆอย่างที่เราได้โอกาสไปช่วยนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราไม่เข้าใจ เรา เราไม่รู้ เรา เราไม่เข้าใจตรงนี้เลย โดยเฉพาะในเรื่องของการที่แบบว่าการติดต่อ เอ่อ อาจารย์เพื่อจะมาตรวจข้อสอบ ตรวจประเมิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเมินวิจัย หรือว่าการที่จะ เอ่อ สร้าง เอ่อ ติดต่ออาจารย์เพื่อจะปรับโครงสร้างการสอน ปรับโครงสร้าง เอ่อ หลักสูตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่งานของเรา มันไม่ได้เป็นเนื้องานที่เรามีประสบการณ์ มันเป็นงานของ line manager นะคะ อันนี้ค่ะเรารู้สึกว่าเราตึงมาก แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเรา เราทำ ทำอะทำได้ ถ้าเรามี background ความรู้นะคะ แต่อันเนี้ยคือเราไม่มีเลย แต่พอเวลาผ่านไปนะคะ เรามองว่ามันกลายเป็นแบบ มันเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้รู้จักแล้วก็พัฒนาในตรงนี้นะคะ ได้ ได้ทำงานที่มันเกินหน้าที่ อย่างน้อย ไม่ใช่อย่างน้อยแหละ คืออย่างดีอ่ะ คือเราได้ ได้ประสบการณ์ ได้สามารถเก็บประสบการณ์นี้เอาไว้เพื่อจะแบบสมัครงานใหม่ หรือว่าพัฒนาใน ในเรื่องของ เอ่อ อาชีพเอ่อของเรานะคะ เพื่อจะขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเข้าใจอะไรที่เยอะกว่าในตำแหน่งเราอะมันก็เป็นสิ่งดีอยู่แล้ว แต่แค่เราต้องทำงานหนักขึ้นแค่นั้นเองทุกคน เมื่อกี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่แบบสิ่งที่เราเจอนะคะ ถามว่ามีแค่นี้เหรอ มีเยอะมากทุกคน มีเยอะแบบโชกโชนมาก เพราะว่าเนื่องจากว่าเราใหม่มากกับมหาลัยใช่ไหมคะ แล้วเราต้องเรียนรู้จุดอยู่ตลอดเวลา ขนาดตอนนี้ค่ะ เรามีความรู้สึกว่าเรามีอะไรหลายอย่างเยอะมากที่จะต้องเรียนรู้นะคะ คือแบบหลายอย่างมากทุกคน แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่แบบดีมากที่ทำให้เราได้รู้จัก ได้เจออาจารย์ที่เขาดีกับเรา เดี๋ยวมันก็มีอาจารย์ที่ไม่ดีกับเรา เดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ โอเค เราได้เรียนรู้เยอะมาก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 คือแบบมากถึงมากที่สุดกับประสบการณ์ที่เราไม่เคยมี แล้วก็ประสบการณ์ที่เราครั้งหนึ่งได้มาทำงานในมหาลัยชื่อดังระดับโลกนะคะ คือ คือเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้มีความภูมิใจว่าเขาเป็นชื่อดังระดับโลก แต่ว่าเรามีความภูมิใจที่แบบเราได้มาเรียนรู้โครงสร้างการทำงานของเขา ได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมในการทำงานของเขาว่าเขาทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้คือทุกอย่างต้องวางแผน ทุกอย่างต้องมีการออกแบบ ทุกอย่างต้องมี tracker ต้องมี ต้องมีการเก็บข้อมูลอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ว่ามันจะผ่านไป สาม สี่ ห้า ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรายัง go back แล้วก็เพื่อจะไปดูเอ่อ data นั้นได้อีก คือเฮ้ยมันมันมีการการเก็บข้อมูล มันมีการ record ที่มันเป็นระบบ ซึ่งเราคิดว่าอันนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับเราที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานอย่างนี้มาก่อน อืมสิ่งต่อไปนะคะที่เราได้เรียนรู้ก็คือมหาลัยเนี่ยค่ะ เราคิดว่ามันเป็นธรรมดาของที่อังกฤษนะ มันเป็นแบบวัฒนธรรม วัฒนธรรมในการทำงานที่อังกฤษนะคะ แล้วที่ทำงานของเราค่ะ เขาจะให้ความเท่าเทียมกับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นอาจารย์ professor sir หรือว่าเอ่อเธอจะเป็นแค่แอดมินอย่างเรา หรือจะเป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมีความเท่าเทียมกันหมด ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าอันนั้นไม่ได้ อันนี้ไม่ดี ฉันไม่ happy กับอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะพูด หรือถ้าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วมันไม่เหมาะสมอะค่ะ เราสามารถ report ได้ แล้วก็ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นอาจารย์ คนนั้นจะเป็นใคร เราสามารถทำได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเขาให้ความสำคัญเรื่องความเท่าเทียม เรื่อง diversity ก็คือเรื่องความ ไม่ว่าคุณจะต่ำดำขาวเตี้ย เอเชีย แอฟริกา หรือว่า เอ่อ อายุเยอะอายุน้อย อุ้ยไข่นุ้ยไข่นุ้ยไข่นุ้ย ทุกคนเห็นไหมมาแล้วมาแล้วไก่น้อย what you doing? It's not your garden. นางร้องมาแต่ไกลค่ะ ไข่น้อย I know what you doing, silly boy.
นางคงจะไปเที่ยวมาค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรอยู่นะ อ๋อ พูดถึงความเท่าเทียมนะคะ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเมื่อกี้เราเกริ่นว่าบางทีเราก็เจออาจารย์ที่ไม่ดีใช่ไหมคะ เราเจอจริงๆค่ะ ก็คือเกิดอะไรขึ้น เรามีอาจารย์ใหม่เข้ามาทำงานวันแรก ก็อาจารย์ท่านนี้มาถึงทุกอย่าง complain หมดเลยค่ะ อย่างเช่น เข้าไปถึงออฟฟิศแล้วทุกอย่างก็คือไม่ happy หมดเลย คือแบบออฟฟิศเล็ก ออฟฟิศไม่สวย ออฟฟิศไม่โอเค หรือว่า เออทำไม เออการได้รับเงินทุนเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับงานวิจัยอ่ะมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันทำไมมันเคลมยากจังเลยทำไมมันหลายอย่างจังเลยอ่ะที่มหาลัยเก่าฉันไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมาขึ้นเสียงกับเรา คือง่ายๆมันไม่ได้ดั่งใจเขาอะค่ะ แล้วเขาก็มาตะคอกใส่เรา แล้วเราก็แบบว่าโอเค ฉัน it's nothing to do with me แล้วเราไม่ได้พูดอย่างนั้นกับอาจารย์นะคะ แต่เราคิดอยู่ในใจว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่หน้าที่ของฉันที่จะมาต้องทะเลาะกับเธอ ซึ่งซึ่งเธอไม่ควรจะ treat ฉันอย่างนี้ในฐานะที่ฉันเป็นแอดมินใช่ไหมคะ เราก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเอ่อ director ให้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เธอ require นะ แล้วเราก็ไปเล่าให้ line manager เราฟังก่อนนะคะ ว่าเราเจออะไรบ้าง เราโดนตะคอกใส่ อาจารย์คนนี้เขาไม่ happy แล้วก็เขาแบบไม่โอเคกับการที่ระบบมหาลัยเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ก็ line manager ก็ไปคุยกับ director แล้ว director ก็มาถามเราว่าถามว่าเราอะโอเคไหมหรือหรือหรือว่าต้องการต้องการให้อาจารย์เขามาทำอะไรให้เราไหมอะไรเงี้ยเราบอกว่าเราอะไม่ต้องการอะไรหรอก แต่แค่แบบบอกว่า นี่คือสิ่งที่เราถูก treat แล้วก็สุดท้ายเอ่อ area head นะคะ เหมือนหัวหน้าอาจารย์นะคะเขาก็ไปคุยกับอาจารย์คนนั้น แล้วก็จนสุดท้ายค่ะนางตอนนี้คือนางคุยดีกับดิฉันทุกทุกครั้งมาก คือคุยดีมากอะไรเงี้ยค่ะ ส่งอีเมลมาก็มีแบบยิ้มมาด้วยคือแบบเฮ้ยโอเค เออทุกคนนี่นี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นอาจารย์เป็นลูกน้องหรือเป็นใครอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะต้อง treat คนอื่น ด้วยด้วยความเคารพไม่ใช่ว่าด้วยอารมณ์เท่านั้นนะ คือแบบเธอไม่มีสิทธิ์ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะ คือเราได้รับการดูแลอย่างดีมากเลยนะคะ อืม ก็นั่นคร่าวๆกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ ก็คือมหาลัยให้การดูแลพนักงานทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครที่อยู่ในมหาลัยนะคะ ด้วยความเท่าเทียมแล้วก็แล้วก็ให้ให้การดูแลซึ่งกันและกันด้วยความเคารพนะคะ คือเราชอบมาก ไม่ว่าไม่ว่าใครจะแบบว่าเอ่อสัญชาติไหนไทยพม่าลาว หรือว่าเกาหลี จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรามาสมัครสมัครงานใช่ไหม เงินเดือนเขาก็จะได้เท่ากันหมดเลย แล้วแต่ว่าเกรดงานของเธอเป็นเกรดไหน เอ่อ experience จากการทำงานของเธอมีแค่ไหน เงินเดือนเธอได้แค่ไหน เขาจะมีเขาจะมีเซตไว้เลยว่าตำแหน่งนี้ได้เท่าไหร่ ตำแหน่งนั้นได้เท่าไหร่นะคะ เขาจะไม่มาบอกว่า เออ เธอเป็นคนเอเชีย เธอต้องได้น้อยกว่าคนขาวอะไรเงี้ย ไม่ ไม่มีนะคะ ความทุกอย่างเท่าเทียมกันทุกอย่างอยู่ที่ประสบการณ์ของคุณเท่านั้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับสัญชาติ ไม่เกี่ยวกับสีผิว ไม่เกี่ยวกับ อายุอะไรเลย คือประสบการณ์เท่านั้นทุกคน เห็นไหมเราไม่ร้องไห้แล้วค่ะ แต่เรามีแค่เรามีแค่อารมณ์ที่แบบว่าทำยังไงให้เราเข้าใจตรงนี้ทำยังไงให้เราได้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าหัวใจของเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็เรามีความมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็มีความเอ่อมีประสบการณ์ในการทำงานที่นี่มากขึ้น แล้วมีจุดมุ่งหมายที่จะแบบว่าหางานที่มันระดับสูงกว่าเป็นซีเนียร์ขึ้น นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะคะ กับการใช้ชีวิตที่นี่ แล้วก็เราคิดว่างานในมหาลัยอะค่ะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสนุกและท้าทาย แล้วก็สอนเราเยอะมาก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 อืมทุกคน นี่แหละก็คือหนึ่งปีเต็มของดิฉัน แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราคิดว่าถ้าใครที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ กับการที่จะพัฒนาอาชีพของตัวเองมาอยู่ในระดับที่เราต้องการนะคะ อาชีพของเราไม่ได้แบบว่าสูงหรือได้เงินเดือนเยอะอะไรขนาดนั้น แต่มันค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เราขอฝากให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังหางานอยู่เนาะ แล้วก็รู้สึกว่าท้อนะคะ อย่าเพิ่งท้อเพราะว่าการที่เรามาอยู่ต่างประเทศอะค่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยกับการที่เราจะต้องมาปรับตัวหนึ่งภาษาสองวัฒนธรรมในการทำงานสามก็คือความกล้าที่จะเอาตัวเราออกไปในสังคมการทำงานที่มันไม่มีคนไทยเลยอะค่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยกับกับการที่แบบ กับการที่แบบเราจะผ่านจุดๆนั้นไปได้นะคะ เราคิดว่าทุกคนเห็นว่าที่เรามาอยู่ตรงนี้ค่ะ มันไม่ได้ง่าย มันไม่ได้แบบว่าก็ไอ้มดมันเก่งนี่อะไรเงี้ย ไม่ใช่ค่ะ เราเราไม่มีความเก่งเลย แต่เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ความพยายามของเรา แล้วทุกอย่างมันอยู่ที่จุดมุ่งหมายของเราว่า เราอยากได้อะไร เราอยากทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราคิดว่าหลายๆคนที่กำลังมองงานอยู่นะคะ ลองลองอดทนแล้วก็วางเป้าหมายดูว่าสิ่งที่เราอยากได้อยากทำอะค่ะมันคืออะไร แล้วเขาต้องการประสบการณ์อะไรจากเรา แล้วเราค่อยๆเตรียมตัวไป แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ ก็เราหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เดี๋ยวเราเจอกับทุกคนใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
เสียใจ